สวัสดีค่ะ มาดูไพ่กันค่ะว่าเขาคนนั้นของคุณนะคะ ที่เขาหายไปนั้นเขารู้สึกอย่างไร เขายังรักคุณอยู่หรือไม่นะคะ โดยมีให้เลือกสอง สองกลุ่มนะคะ ใบแรกเบิ่งเลยจ้ะ เบิ่งแล้วใช่ไหมอ่ะย้อนไปเบิ่งข้างหน้านะ แล้วก็ stop ไว้ แล้วก็ใบที่สองนะคะ ดูรายละเอียดถึงเลข แล้วเอาสัญชาตญาณแรกเท่านั้นที่รู้สึกว่าอันนี้แหละของฉันนะคะอ่ะมาดูกัน มาดูกันว่า ชายผู้นั้นหรือหญิงสาวผู้นั้นเนี่ยที่เขาห่างหายกับเราไปนั้นเขารู้สึกอย่างไรกับเรา สถานะความสัมพันธ์ของผู้ที่เลือกกล่องที่มีหมายเลขห้าลูกเต๋าหมายเลขห้ารู้สึกว่าเหมือนกับเขาจากแล้วเขาตัดแล้วเขาบอกว่าเราตัดกันแล้วนะเราจบกันไปแล้วนะเราต้องจบกันวันนี้แหละนั้นเราไปแล้วจริงๆนะคะเขาไม่มีเยื่อใยเลยนะคะอ่าเขาไม่มีเยื่อใยเลย จากตอนที่ไปเนี่ยพี่วิกกี้รู้สึกว่าตอนไปเหมือนไม่ได้บอกลาเลยนะคะอยู่ดีๆก็หายเพลงนี้เลยอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบนะคะ คือไม่มีความพอดีเลยนะคนนี้นะเวลานึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปมีสองเคสนะคะคือเขาเคยมาแล้วไปแล้วกับสองคือครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะอ่าอยู่กันดีๆรักกันดีๆอยู่เลยนะคะยังรู้สึกว่าเราต้องแบบอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่ามีความโรแมนติกอะไรให้กันอยู่เลยอ่ามันเจอปัญหาอะไรที่ในชีวิตเขาที่เหมือนกับเขารู้สึกว่าปิดบังหรือหรือเสียใจเจ็บใจอยู่สักพักหนึ่งแต่เขาไม่ได้ยอมบอกเรานะอ่าทำให้เขาเนี่ยต้องหายออกไปนะคะถามว่าเขา return ไหมวิกกี้ขอการันตีว่าเขา return นะคะสำหรับคนที่เลือกได้กองเนี้ยเขา return เดี๋ยวเขากลับมาแน่นอนนะคะมาดูกันต่อว่าเขาจะมาเมื่อไหร่มายังไงอ่าอ่ะมาดูไพ่สำรับนี้กันบ้างนะคะเขาจะมาเมื่อไหร่มายังไงแล้วมาทางประตูไหนของบ้านคุณอ่ะวิกกี้ดูนะคะว่าตอนนี้นะคะ Ten of Wands นะคะเป็นเรื่องของอะไรคือคนที่ตัดสินใจที่จะทำนะคะก็ทำเลยนะคะเหมือนเวลาที่เขารู้สึกเหมือนเขาติดอ่ะเอออารมณ์แบบว่าวันนี้ฉันไม่อยากที่จะอยู่ตรงนี้แล้วฉันอยากไปฉันไปฉันเลือกทางนี้ตัดสินใจเร็วมากใจร้อนธาตุไฟเป็นคนธาตุไฟแน่นอนนะคะ เขาบอกว่าจริงๆจะบอกว่าเป็นคนเมษสิงห์ธนูนั้นเป็นลัคนาหรือราศีนะคะลัคนาหรือราศีของเขาได้นะคะแต่เมื่อกี้ไม่ค่อยอยากจะฟันนะเพราะว่าจริงๆแล้วจะหมายถึงคุณก็ได้แต่จริงใจร้อนเนี่ยมันเป็นเขาอยู่แล้วจะบอกว่าเป็นดิฟกันสองฝ่ายจะเป็นเราได้ไหมแต่นี่เรามาดูเขาไงดิฉันขอฟันธงเป็นเขาแล้วกันนะ มันเขาหมดอะไรตายอยากนะคะเรื่องของเขาเรื่องอนาคตเรื่องเงินทองน่าจะมีเกี่ยวกับผู้ใหญ่หรือคนอื่นมาตัดสินด้วยในเรื่องนี้นะทำให้เขาต้องหายไปนะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามมาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขารู้สึกว่า เขาทำเขารักษาคุณไม่ได้ในระยะยาวนะคะเขาน่าจะรักษาคุณไม่ได้หรือเราไม่เข้ากันเนี่ยคุณเป็น คุณก็อาจจะมีความปากร้าย กดดันเขาด้วยในบางครั้งหรือมี เอ่อหลายๆอย่างรอบข้างคุณญาติพี่น้องคุณแม่คุณฐานะของคุณการงานของคุณกดดันเขานะคะ ทำให้เขามองว่าคุณเป็น The Empress นะเป็นที่สุดคุณสุดยอดกว่าเขานะคะสุดท้ายแล้วเรื่องราวนี้จบภายในเมื่อไหร่คะ ไม่นานค่ะ ไม่น่าจะเกินเอ่อ หกเดือนหกวันนี้นะคะ เขาบอกไม่นานเกินไปแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะไม่น่าจะเกินหกเดือนกลับมาเหมือนเดิมแน่นอนถึงเวลามาเนี่ยเขามาพร้อมกับความมั่นใจและก็ความมั่นคงมากกว่าทุกวันนี้นะจ๊ะเขามาแน่นอนและมาแล้วก็ fulfill มากด้วย อ่ะโอเคขอบคุณมากสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งกองที่หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่เลือกใบไม้ที่มีลูกเต๋าหมายเลขสามค่ะมาดูกันว่าคนรักของท่านตอนนี้เขาหายไปไหนเนาะ เขาหายไปไหนแล้วก็จะกลับมาไหมจะกลับมายังไงจะมาทางไหน มาดูความรักของท่านกันก่อนดีกว่า ขออนุญาตนะคะ อือหือน่าจะนะคะการหายไปครั้งนี้เพราะความเครียดเรื่องของเศรษฐกิจความเหมาะสม การเงิน นะคะการรักอิสระพูดถึงยาเสพติดหรือพูดถึง อะไรบางอย่างในตัวของเขาได้หมดนะหลงการพนัน อะไรอย่างเงี้ยผิดทำผิดพลาดนะคะ แล้วก็หลงผู้หญิงได้หมดนะอืมส่วนเราเองก็รู้สึกว่าเออมันไปแล้วก็ให้มันจบไปตรงนั้นเถอะค่ะพี่แต่วันนี้มาถามดูไหม มาถามดูว่า มันจะมีโอกาสไหมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเกือบจะมีแฟนใหม่แล้วหรือเปลี่ยนใจแล้วแล้วมีคนคุยใหม่แล้วด้วยนะ นะคะแต่ยังรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ อ่ะ ยังคิดถึงตาคนนี้อยู่นะคะ ซึ่งถามว่าเขามาอยู่ในใจเราชีวิตเราแล้วเราสบายใจไหม โหพี่มัน มันรู้สึกขาดเขาไม่ได้อ่ะ เออมันยังเสียใจอยู่นะ แต่ถ้าถามว่าเขามาไหมคะ ดิฉันมองว่าคนใหม่ที่เข้ามาของของของทีมนี้นะคะทีมที่สองเนี่ยนะคะ อาจจะยังไม่ตรงใจไง เอ่อคุณเก็บผู้ชายคนนั้นไว้ในใจด้วยนะ แต่จริงๆแล้วมันก็เลยเหมือนว่าคุณรอ message จากคนนั้นตลอดเวลาเลย คนเดิมของคุณนะ นะคะ ถ้าวันนี้ลองเปลี่ยนไหม ถ้าคุณลองเปลี่ยนใจ รับ message จากคนใหม่ นะคะ คุณก็จะรู้สึกดีขึ้น แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณรับ message จากคนใหม่ไม่ได้เลย เพราะว่าอะไร ในใจคุณเต็มไปหมดแล้วอะนะ คุณเต็มไปด้วยคนเก่า คุณไม่มีพื้นที่ว่างให้คนใหม่เลยอะนะคะ อ่า ส่วนคนเก่าถามว่าถ้าถามไพ่ใบนี้ดิฉันว่าการกลับมาของเขานะคะเป็นยังไง ฉันให้ไพ่ตอบ ฉันจะไม่ตอบเองนะ อ่ะ เป็นไพ่ชุดนี้แล้วกัน เป็นไพ่ยิปซีแล้วกัน การกลับมาของ คนเก่าเนี่ยนะคะ เขาจะดีกว่าคนใหม่ไหม หรือเขาควรไหมนะ การกลับมาของคนเก่าเป็น Ace of Swords นะคะ มันเป็นความเจ็บปวด ที่คุณได้เรียนรู้แล้ว The Hermit นะคะ และ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆที่ไหนคือที่ที่สบาย ที่ไหนคือความสุขที่สุดของคุณ ถ้าเขากลับมาเนี่ยนะคะ มันก็เป็นความหนักใจ แต่มันเป็นความ มันเป็นโลกของคุณน่ะ เขา คุณคิดว่าเขาเป็นโลกของคุณในตอนนี้นะคะ อ่ะ เขาจะกลับมาไหม เขากลับมาอยู่แล้วนะคะ เขามาแบบว่าเขาถือว่าเขาเหนือกว่าคุณวันที่เขาอยากมาเขาก็มา วันนั้นดิฉันมองว่าคุณพร้อมตั้งการ์ดรับเขาแล้ว รับในที่นี้คือรับไว้หรือหรือว่ารับไว้ยังไง คุณเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ วันที่เขามาน่าจะเป็นอีกสิบเดือนข้างหน้า หรือมาหึงคุณในช่วงเวลาที่คุณกำลัง มีความรักครั้งใหม่ อืม ผู้ชายคนนี้จะผิดหวังแล้ว เขาเป็น Five of Swords แล้ว เขาจะเริ่มรู้สึกผิดหวังกับความสิ่งที่เขามาเจอแล้วนะคะ เขาจะรู้แล้วว่ารักใหม่ของคุณนั้น รักใหม่ของคุณนั้นดีนะ หรือถ้าใครที่ยังไม่มีรักใหม่ พี่คะ ตอนนี้หนูยังไม่มีรักใหม่ค่ะ ยังไม่ได้คุยกับใครเลย หรือคนที่คุยยังไม่ใช่หนู อีตาคนนี้ใช่ไหมนะคะ เขาบอกว่า Wheel of Fortune ค่ะ Knight of Pentacles Oh sorry sorry King of Wands นะคะ Queen Queen of Wands นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คุณต้องปรับ ปรับใจของคุณค่ะ ให้ เบาลง ให้คุณพื้นเปิดพื้นที่ว่าง หายใจเข้า ตอนนี้เป็น Four of Swords คืออะไรก็ยังไม่เอาค่ะ หายใจเข้าแล้วก็ล้างอดีตทิ้งไป น้ำยาล้างอดีต แล้วก็หายใจอดีตออกทางปาก ล้างอดีตทิ้งไป แล้วก็บอกสมองทุกวันก่อนหลับ ก่อนหลับห้านาทีบอกว่าฉันไม่ได้รักผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้เหมือนอะไร เหมือนยาพิษ ผู้ชายคนนี้เหมือนอะไรที่เราไม่ชอบอะนึกภาพนั้นประมาณห้านาทีนะคะ Four of Cups แล้วเดี๋ยวคุณจะมีพื้นที่ว่างให้คนใหม่เข้ามา พี่ขอให้ทุกคน เจอสิ่งดีๆ คิดดียิ่งดี ทำดียิ่งดี พูดดียิ่งโคตรดีค่ะ หมอดูวิกกี้ ดูดวงจูนจิต ลงหน้าหน้าทอง สวัสดีค่ะ